สวัสดีจ้า สาวสิ มินิ Channel มาแล้วจ้า หลังจากบ่ได้พบได้พ้อกันหลายคลิปต่อหลายคลิปนะ ห่างหายกันไปหลายวัน เอ่อ มื้อนี้สาวสิขอเฮ็ดงานประจำซะก่อนเด้อพี่น้อง ซักผ้าก็ซักผ้า มาซอยสาวสีซักแหน่เด้อ หลังจากที่ เอ่อ ยามมื้อเช้านี่ออกไป เห็นล่ะ กวาดหนทางมาแล้วเด้ ประมาณตีสามตีสี่เนาะ มันแจ้งเห็นหุ่ง เราก็มาซักผ้า ตากแดดไว้นะจ้าทุกคน เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาช่วงของการทำงานของเครื่องซักผ้าเนาะ นี่แหละจ้า สาวสิจะมาย้อมผมเพื่อนๆ ย้อมสีผมหลังจากที่สาวสีตัดผมไว้แล้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเห็นจะได้ หัวสาวสีก็แดงเกินไป ก็เลยคิดว่าควรจะหาสีหยัง อ่า มาซอบๆสีผมของเจ้าของจักหน่อย ก็เลยได้สีนี้มาจ้ะเพื่อนๆ สาวสีจะพาย้อมผมแบบง่ายๆเด้อจ้า บ่ต้องไปเฮ็ดอยู่ร้าน ป้องกันหลายอย่าง <laughs> เริ่มแรกก็ผสมสีกับแอลกอฮอล์ที่เพิ่นให้มาเนาะทุกคน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันบ่จ้า จับแบ่งผมของเจ้าของเด้อ เออ ผู้ใดผมหลายก็แบ่งหลายช่อแหน่ ผู้ใดผมน้อยก็แบ่งน้อย น้อยช่อเนาะ ของสาวสีก็ผมอ้อยเยาะนึงก็แบ่งไปสองล่ะ สองฝั่งก็พอแล้ว ก็จับยองเลยจ้า เพราะว่าหัวน้อย ผมน้อย <laughs> ยองยองยองให้ทั่วเด้อทุกคนหลังจากย้อม ยองจนว่าทั่วหัวแล้วก็พักไว้ประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเด้อ แล้วมาเบิ่งกันสิว่าหัวสาวสีเนี่ยสิได้สีหยังเนาะเพื่อนๆ บลอนด์เขียวจะบลอนด์เขียว ปะไปกินกาแฟทำงานกันเถาะ ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันเวลา มื้อนี้ยังคงเฮ็ดงานอยู่ที่เดิมค่ะ เขตสองเทศบาลมหาสารคามเนาะ ยังคงเป็นพนักงานทำความสะอาดเหมือนเดิมจ้า ร่วมกันพัฒนาร่วมกันจ้า ตามคอนเซปต์เดิม สิงสางถางกวด สมาชิกของเราก็ยังเหมือนเดิมจ้า มีหลายคนหลายท่าน ฮักกันกลมเกลียวสามัคคี ชุมนุมร่วมแรงร่วมใจกันเหมือนเดิมจ้าทุกคน ทุกครั้งที่สาวสีออกมาพัฒนาร่วมกันกับเพื่อนเพื่อน ถามว่าเมื่อยบ่ มันก็เมื่อยอยู่เดะ เพราะเราต้องย่างอะ ย่างนำหนทางอะ เป็นทางไกลเลย กว่าจะฮอดแต่ละมื้อแต่ละเขตแต่ละ เอ่อ เอ่อ ส่วนที่แบ่งแต่ละเขตที่เราแบ่ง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 กันน่ะเนาะ เพราะว่าการทำงานของเรา เราจะแบ่งเป็นโซนไผโซนมันแม่นบ่ แล้วก็จะพัฒนาเป็นโซนโซนไป เราต้องย่างตามก้น เอ่อ เครื่องตัดหญ้าไปเรื่อยเรื่อยอะ ตลอดอะ ก็ใช้พลังงานหนักมาก แต่ก็มันก็คืองานของเราเนาะ ถ้าเรามีความสุขกับงานนะ จั่งใดเราก็ทำได้อยู่แล้วแหละ สาวสีก็คือกันจ้า แถมมิตรภาพดีดีในงานของเราก็ เฮ้ย ปลื้มใจ สิงสางถางกวาด คือคอนเซปต์ของการทำความสะอาดของสาวสีแม่นบ่ นี่ก็เป็นรถเก็บขยะประจำเขตของสาวสีจ้า พนักงานที่ เอ่อ ขึ้นไปเก็บขยะนี่ก็จะเป็นพนักงานที่เวียนกันขึ้นไปเนาะ เฮ็ดหลายหน้าที่จ้า แต่ทุกคนก็เต็มที่ในงานของเจ้าของเนาะ ผู้กวาดก็กวาดไป ผู้เก็บก็เก็บไป เราสิสางให้เพิ่น เวลาเราจะมาพัฒนานี่ เราสิสางต้นไม้ที่มันยื่นออกมาถนนหนทางให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าเราก็จะขออนุญาตเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนเดะ
บ่มีหมองบางหีอัน
บ่แม่นสิไปเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าเดะจ้า
นิดนึง
มื้อนี้สาวสิก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อ้อ มีเหตุการณ์ระทึกที่สาวสิจะฝากไว้นะจ๊ะ ไฟไหม้ในชุมชน ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายด้วยจ้า โอ้ย ตื่นเต้น